กล่องนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยครับสำหรับไฟฉายคาดหัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานของตัว IWACHI ครับจะเป็นรุ่น 566 DIM ครับตัวนี้เป็นไฟฉายคาดหัวแบบแรงสูงครับติดตั้งในส่วนของตัวหลอดที่เป็นเลเซอร์ LED มาให้นะครับจะเป็นอลูมิเนียมฐานหลอดนี่ก็เป็นอลูมิเนียมนะครับระบายความร้อนได้ดีและปกป้องตัวหลอดได้เป็นอย่างดีด้วยครับอันนี้จะเป็นโหมดไฟแรงสูงเห็นไหมครับสปอตนี่จะกลมใหญ่มากๆทีเดียวครับอันนี้เป็นไฟฉายคาดหัวแรงสูงของแท้เลยนะครับสามารถปรับซูมได้ เมื่อผมกดค้างตัวไฟจะค่อยๆหรี่ลงมาแล้วครับเห็นไหมครับถ้ากดที่สวิตช์ปุ่มนี้ตัวแสงแรกจะติดขึ้นมาเป็นแสงสีขาวนะครับใช้งานเป็นโคมไฟได้ครับให้ทั้งแสงสีน้ำเงินและแสงสีเหลืองมาเลยครับเดี๋ยวผมใส่ให้ได้ชมกล่องนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยครับสำหรับไฟฉายคาดหัวนะครับตัวนี้จะเป็นงานของตัว IWACHI ครับจะเป็นรุ่น 566 DIM ครับความพิเศษของรุ่นนี้จะติดตั้งในส่วนของตัวโคมไฟมาให้สวิตช์นี่แยกมาให้ 2 ปุ่มนะครับตัวนี้เป็นไฟฉายคาดหัวแบบแรงสูงครับติดตั้งในส่วนของตัวหลอดที่เป็นเลเซอร์ LED มาให้นะครับสามารถปรับซูมได้นะครับระยะซูมนี่ก็ค่อนข้างไกลนะครับระยะไกลนี่มองเห็นเป้าหมายได้ชัดเจนแน่นอนครับตัววัสดุของรุ่นนี้จะเป็น ABS ทั้งตัวผมให้ดูก่อนครับในส่วนของตัว body นี่จะเป็น ABS นะครับแต่ในส่วนของตัวหัวโคมไฟนะครับจะเป็นอลูมิเนียมฐานหลอดนี่ก็เป็นอลูมิเนียมนะครับระบายความร้อนได้ดีและปกป้องตัวหลอดได้เป็นอย่างดีด้วยครับการใช้งานให้ท่านกดในส่วนของตัวสวิตช์พวกนี้นะครับเดี๋ยวผมกดที่สวิตช์ปุ่มนี้ก่อน อันนี้จะเป็นโหมดไฟแรงสูงเห็นไหมครับสปอตนี่จะกลมใหญ่มากๆทีเดียวครับอันนี้เป็นไฟฉายคาดหัวแรงสูงของแท้เลยนะครับสามารถปรับซูมได้เมื่อท่านปรับซูมนี่สปอตมันจะกลมเข้มมากๆทีเดียวครับอันนี้ส่องสว่างระยะไกลได้ดีแน่นอนครับกดที่สวิตช์อีกทีนึงลดไฟลงมา1ระดับ อีกโหมดหนึ่งนะครับจะเป็นในส่วนของตัวโหมดไฟกระพริบกดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นการปิดครับแต่ตัวนี้สามารถกดค้างที่สวิตช์เพื่อหรี่หรือเร่งได้ อันนี้ผมกดเปิดไฟขึ้นมาก่อนจะเป็นโหมดไฟแรงสูงท่านสามารถกดค้างได้ครับเมื่อผมกดค้างตัวไฟจะค่อยๆหรี่ลงมาแล้วครับเห็นไหมครับไฟจะค่อยๆหรี่ลงมา ท่านก็เลือกความสว่างได้ตามต้องการครับถ้าท่านต้องการเร่งท่านก็กดค้างอีกทีนึงครับไฟมันก็จะค่อยๆเร่งกลับขึ้นมานะครับอันนี้จะเป็นข้อเด่นของตัวไฟฉายรุ่นนี้ครับกดระบบโหมดได้หรือจะกดค้างที่สวิตช์เพื่อหรี่หรือเร่งได้เลยครับถ้ากดที่สวิตช์ปุ่มนี้ตัวแสงแรกจะติดขึ้นมาเป็นแสงสีขาวนะครับใช้งานเป็นโคมไฟได้ครับให้แสงเป็นเพื่อนกับเราในยามค่ำคืนได้เป็นอย่างดีครับกดอีกทีนึงเป็นไฟกระพริบฉุกเฉินแจ้งเหตุเห็นได้จากระยะไกลครับเป็นแสงสีแดงกับแสงสีน้ำเงินสลับกันเลยครับความพิเศษของรุ่นนี้นะครับยังมีในส่วนของตัวเลนส์เสริมมาให้นะครับให้ทั้งแสงสีน้ำเงินและแสงสีเหลืองมาเลยครับเดี๋ยวผมใส่ให้ได้ชม ใส่ตัวเลนส์เข้าไปกับฝาครอบเลนส์แบบนี้นะครับให้ใส่เข้าไปแบบนี้ เมื่อใส่เข้าไปแล้วท่านก็ครอบเข้าไปที่ตัวหัวไฟฉายครับเท่านี้ท่านก็สามารถใช้งานเป็นไฟฉายแสงสีเหลืองได้เลยครับเนี่ยครับใช้เป็นไฟฉายแสงสีเหลืองนะครับส่องสัตว์ได้หรือเข้าป่าก็ดีนะครับแสงสีเหลืองนี่จะช่วยลดพวกการสะท้อนแสงได้เป็นอย่างดีครับอาจจะหมอกเยอะหรือฝนตกตัวนี้แสงสีเหลืองนี่จะใช้งานได้ดีแน่นอนครับกดปรับเปลี่ยนโหมดต่างๆ ได้ตามต้องการเลยครับปรับมุมให้แสงได้นะครับการชาร์จไฟของรุ่นนี้ก็จะมีพอร์ตชาร์จแบบ Type C มาให้นี่ครับมีพอร์ตชาร์จ Type C มาให้ ในชุดนี้จะมีอะแดปเตอร์มาให้ด้วยนะครับพร้อมพวกสายชาร์จครับท่านเอาไปชาร์จกับไฟบ้านได้เลย แล้วตัวนี้ยังใช้งานเป็น power bank ได้ ท่านสามารถเอาไปชาร์จกับโทรศัพท์มือถือของท่านได้เลยนะครับ